ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับก็กลับมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ ผมเซียนอ้วน บึงกาฬนะครับ ครับก็หลังจาก หายหน้าหายตาไปโดนพอสมควรนะครับก็ติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจหลายอย่างก็หายหน้าหายตาไปก็กลับมา อัปเดตราคายางกันคือเก่านะครับสำหรับวันที่3 กุมภาพันธ์นะครับ2564นะครับ ก็ ราคาประมูลหน้าลานนะครับยางก้อนถ้วยของเรานะครับยางก้อนถ้วย ก็ สำหรับนัดนี้นะครับก็อยู่ที่นะครับอยู่ที่22บาท50สตางค์นะครับ22บาท50สตางค์ ก็ ถือว่ายังทรงตัวนะครับตามที่ขายมาครับ ก็อยู่ที่22กว่าๆมาเรื่อยๆนะครับตลอด นะครับ22กว่า22กว่านะครับลงไปถึง20แล้วก็ยับขึ้นมาอีกคือเก่านะครับอยู่ มายืนอยู่ที่22กว่าๆคือเก่านะครับ แต่ว่าต่อไปนี่ก็ปิดหน้ายางแล้วหน้า ในหน้าแล้งยางก็น่าจะขึ้นนะครับน่าจะขึ้นราคาอยู่นะครับ อาจจะอยู่23 24 25 อยู่ประมาณนี้นะครับ
ผู้เคยได้หลายๆยังได้น้อยนะ
ก็สู้ๆต่อไปครับ
แต่เก่าแล้วได้7-8 ถุง
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ละสี่ถุง
ก็พอได้ค่ากับข้าว นะครับค่าน้ำค่าไฟ
แต่ช่วงออกหลายๆได้10 ถุงไปแล้วของเรา
นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมเซียนอ้วนนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันใหม่นะครับสำหรับ คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปก็สินำมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ